สมัยก่อนนะอย่างตอนป้าเด็กๆยกไปตอนเด็กๆเลยนะ หน้าฝนเราจะแทบไม่มีแดดเลย เวลาเราซักผ้าเสร็จ
ค่ะ
ปิดไฟเรียบร้อยแล้วเอาสุ่มวางนะผ้าที่ซักแล้วเราก็จะมาวาง
ค่ะ
ไว้เป็นประมาณนี้นะคะวางไว้ให้เต็มเลย นะคะแล้วเราก็ต้องเฝ้านะคะห้ามปล่อยไว้เด็ดขาดเลยไม่งั้น ไฟจะไหม้บ้านได้คอยระวังแล้วก็ต้องคอยกลับผ้าไว้ นะคะสิ่งหนึ่งที่จะได้จากการย่างผ้ากับเสื้อผ้าคือเราจะได้ลายสก๊อตโดยอัตโนมัติ <laughs> ถูกต้องมันจะมีลายเพราะว่ามันมี ตารางหลักสูตร
ยิ่งมีควันนะยิ่ง
ใช่คือผ้าขาวเราไม่ควรจะใช้หน้าฝนเพราะว่า
อืม
เราจะต้องเอามาย่างผ้าจะทำให้เสื้อผ้าเสียนั้นหน้าฝนจะเป็นหน้าที่ไม่ต้องสวยมาก <laughs> ลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าที่เนี่ยมันจะต้องทำนานเพราะว่ามันต้องอยู่กับไฟตลอดเวลาใช่ไหมคะมันกว่าเราจะหมดฝนเนี่ยมันหลายเดือนแล้วมันนานอาจจะต้องปีหนึ่งอาจจะต้องอยู่เป็นปีอ่ะบางที 2-3 ปีอาจจะต้องเปลี่ยนสักครั้งหนึ่ง ยังต้องย่างอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้ถึงที่นี่จะมีไฟฟ้าเข้ามาให้เราใช้นะคะงั้นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมันมีมากขึ้นใช้ได้มากขึ้นแต่มันก็ใช้ได้
ไม่ทุกบ้านอืม
ไม่หมดไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าหนึ่งไฟปัญหาก็คือเรื่องของไฟเพราะเครื่องไฟฟ้าแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้กำลังไฟมากใช่ไหมคะงั้นถ้าทุกบ้านใช้ได้ใช้เงี้ยไม่พอ